ตอนที่ห้า สัมภเวสีมะ กับการเปิดกรรมให้ผม ผมขอขอบคุณท่านผู้อ่านทุกท่านนะครับ อยากบอกว่ามีกำลังใจมาก และรู้สึกว่าผมมีเพื่อนที่เข้าใจเรื่องต่างๆที่ผมเขียน ท่านผู้อ่านครับ ความจริงแล้ว เรื่องของสัมภเวสี หรือเรื่องของเทพต่างๆ อันนี้ยังไม่ได้เล่า เป็นเรื่องที่พูดยาก ผมไม่ได้คาดหวังให้คนเชื่อเรื่องผีๆสางๆแน่นอน แต่ผมคาดหวังให้ผู้ที่สนใจก่อกำเนิดคำว่าศรัทธา ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจน โดยอาศัยประสบการณ์ที่แตกต่างของผม เป็นเครื่องชักโยงเรื่องราวต่างๆ ซึ่งล้วนแต่มีความหมายในทางธรรมทั้งสิ้น ที่ผมอยากเขียนก็มีอีกเหตุผลหนึ่ง คือสมัยก่อน ผมเคยแต่กราบไหว้พระ เคยไปวัด เคยทำบุญตักบาตร ด้วยเหตุผลที่ว่าคนไทยเขาทำกัน หรือด้วยเหตุผลที่ว่าเรานับถือศาสนาพุทธ แต่แท้จริงแล้ว ผมยังขาดคำว่าศรัทธาที่แท้จริง แล้วช่วงหนึ่ง ที่ทุกอย่างเหมือนโคจรมาดักหน้าผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับวิญญาณ เรื่องของการเปิดกรรม เรื่องของความล้มเหลวในชีวิตบางเรื่อง เพราะบาปที่ผมก่อไว้ และเรื่องของเทพเทวดา ต่างก็ค่อยๆทยอยเข้ามาหาผมกับแฟน ราวกับว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเปลี่ยน และนำเรื่องราวนี้มาเปิดเผย ให้คนอื่นได้รับรู้บ้าง ผมจึงไม่ปล่อยโอกาสที่จะทำให้เพื่อนๆผู้อ่านได้รับสิ่งดีๆเหมือนที่ผมได้รับครับ เอาละครับ พล่ามมาซะนาน ผมอยากมาต่อด้วยเรื่องของมะ โดยปกติแล้ว มะจะติดต่อกับผม และนนได้ตลอดเวลา รวมถึงการเข้าฝัน ในฝันนั้น นนเล่าว่าจะเห็นแต่แสงสีขาวและหมอกควัน และเห็นมะมายืนรอทุกครั้ง นนและมะจะคุยกันปกติ ในฝันจะไม่กลัว แต่เขาก็สามารถรำลึกได้นะครับ ว่าเขากำลังฝันอยู่ ทุกครั้งมาในแบบเดียวกัน และมีการพูดคุยกัน เป็นเรื่องเป็นราวแบบไม่เหมือนฝันนะครับ มันเหมือนจริง ลักษณะแบบนี้ก็เกิดกับคนอื่นเช่นกันครับ การที่คนเราจะเห็นผีหรือไม่เห็นนี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตนะครับ อย่างผมนี่จิตแข็ง มองไม่เห็นหรอกครับ ในคืนวันหนึ่ง เวลาประมาณสี่ทุ่ม ผมก็ให้นนกินยานอนหลับตามเคย และมะก็มาเหมือนเดิม มาคราวนี้ผมถามเขาว่า มะ มองเห็นกรรมไหม ถ้าเธออยู่ในโลกของวิญญาณ เธอก็น่าจะเห็นใช่ไหม มะ เห็นแต่อาจไม่หมดทุกอย่าง มะก็ได้แค่บางอย่างนะ มะเป็นแค่วิญญาณเร่ร่อน ผู้เขียน งั้นมะเห็นอะไรที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของหนิง มะ มะขอจับที่ตรงนี้นะ มะเอื้อมมือมาจับตรงขมับของผม ระหว่างนั้นเขาก็วนมือไปมาที่ขมับผม และครางเสียงฮือฮือ น่ากลัวจังครับ เหมือนกำลังใช้สมาธิในการดูให้ละเอียด เขาวนนิ้วมืออย่างนั้นอยู่ประมาณสิบวินาที ผู้เขียน เป็นไงบ้างมะ มะ มะเห็น วัว ควาย ล้อมรอบบ้านหนึ่งประมาณเจ็ดตัวแปดตัว หนิงเคยไปฆ่าวัวควายพวกนั้นหรือ เอาละสิ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นว่ามะทายผิด ผู้เขียน เฮ้ย ไม่เคยอ่ะ หนิงไม่เคยฆ่าวัวควายที่ไหนตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคย มะ มะเห็นอย่างนั้น ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ ในระหว่างนั้น หัวผมก็ครุ่นคิดไปเรื่อย แต่ผมก็ต้องตกใจอย่างมาก เมื่อความคิด ผมไปสะดุดกับสิ่งหนึ่งในอดีต ผู้เขียน มะ หรือว่า ถึงหนิงไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า แต่ผมกลัวมากตอนนั้น หนิงไปช่วยเขาลากวัว ลากควายไปผูก แล้วเขาก็เอาค้อนทุบหัววัวควายเหล่านั้น เรื่องมันมีอยู่ว่า แต่ก่อนสมัยเด็กๆ ข้างบ้านเขาเป็นคนมุสลิม เขาเป็นโรงเชือดวัวควายเถื่อน หนิงก็ประสาเด็กนะ เวลาเขาจะเชือดวัวควาย เขาก็จะใช้ให้หนิงดึงเชือกไว้ อย่าให้มันดิ้น รั้งขาบ้างตามประสา หรือว่านี่คือความจริง มะ หนิง อย่างนี้ไม่ฆ่าก็เหมือนฆ่า หนิงมีส่วนในการฆ่าไม่ต่างกัน ผู้เขียน มะ หนิงกลัว เรื่องเหล่านี้นนไม่เคยรู้เลย มันเป็นเรื่องสมัยเด็กๆ ที่หนิงทำไว้เยอะมาก มะ หนิง อย่าตกใจ เราทำไปแล้ว แต่มะจะขอให้หนิงไปไถ่ชีวิตวัวควายเหล่านั้น ผู้เขียน ทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น มะ หนิงต้องอธิษฐาน ขอให้เขาอโหสิกรรมให้ ทำบ่อยๆ จนกว่าเขาจะยอมให้อภัย ผู้เขียน มะ หนิงพูดอะไรไม่ออก หนิงเสียใจ มะ อย่าคิดมาก มะลูบหัวผม ปลอบผมตลอดเวลา เรื่องมันผ่านมาแล้ว คนเราทำผิดกันได้ เรายังดีที่รู้ว่ามันผิด ตั้งแต่นั้นมา ผมไปวัดไหน มีไถ่ชีวิตโคกระบือ หนิงจะไม่รีรอ และชักชวนเพื่อนฝูงให้ไปไถ่ด้วยกัน ท่านผู้อ่านครับ นี่แค่ตัวอย่างเดียวนะครับ ที่เขาดูให้คนอื่นถึงขั้นผวา กลัวบาปขึ้นหัวกันไปเลยก็มี แต่ผมยกเอาเท่านี้ ให้อ่านก็พอเพียงที่จะทำให้เราเข้าใจว่า ในโลกของวิญญาณ มันมีจริงอย่างไร ลองย้อนดูกรรมของเรา ผิดศีลข้อหนึ่งกับสัตว์ใดไว้ก็ไปปล่อย ไปไถ่ชีวิตเขาเสียครับ ทำวันนี้เลยอย่ารีรอครับ ผมอยากให้ท่านทุกคนพ้นกรรม และหันหน้าสร้างความดีกัน อย่ารอ แก้ไขเพิ่มเติม สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมถ่ายกล้องวิดีโอ ตอนที่มะกำลังออกจากร่าง ภาพที่เห็นเป็นภาพของนนท์ที่ดีดตัวอย่างแรง จนทำให้ปวดต้นคอ หลังจากฟื้นขึ้นมาครับ เขาจะดูคล้ายคนชักกระตุก แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว จบตอนที่ห้า